พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ วันพ่อสร้างเป็นกลางไว้ในเหตุผล ให้หลุดพ้นได้แก่ตนบนบำเพ็ญ สติใจ วันพ่อ วันพ่ออยู่รู้ในใจ พ่อท่านให้ได้พ้นทุกข์ยุคปัญญา สถาพร พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ